なくて、入る時にしっかり打って、
สวัสดี FC แฟนคลับ
そして
ยอด Channel
入ってから
หรือว่ายอดมวยโลก channel boxing นะครับ
もう一回打ちたいって感じですよね。
กลับมาพบกันกับไฮไลท์ไฟมันนะครับวันนี้หยิบเอา
しっかりとガードを持ってカタカと輝いていますマロニーです。
ไฟ ที่
ただ今の中谷選手
ทางด้านนิตยสารเดอะริงนี่ยกให้เป็นไฟน็อกเอาท์แห่งปี
も間入っていますので、まあこれ蓄積されていったらマロニーからしたらきついでしょうね。
นะครับ ระหว่างจุนโตะ นากาทานิ
まあ本当に多彩なパンチを持っている中谷。そのパンチをまた精度の高い
นะฮะ แชมป์3รุ่นนะครับนี่ รุ่นนี้ก็เป็นการขึ้นมาเจอกับ
パンチ当てることができます。そうすると村田さん、結局ラウンドを追うごとに相手はだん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 こう、
แอนดรู โมโรลี่นะฮะต่อยกันที่สหรัฐอเมริกานะครับท่านผู้ชม
失速していくわけですよね。
そうなんです。そして中谷選手に逆に下がらされてしまうパターンになって、
เมื่อปี 2566 เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น
左またカウンター。
みんな KO、TKO されていってるというのが、
ซูเปอร์ฟลายเวทหรือว่าจูเนียร์แบนตัมนะครับ
まあ、中谷選手の対戦相手になりますね。
115 ปอนด์ของ WBO
はい、マロニーもボディに一発返しました。
หลังจากที่
村田さんが最初に触れたように結構右のストレートが
เจ้าคาซุโตะโยกะได้สละแชมป์ไปนะจุนโตะขึ้นมา
今度は左、
นี่นะขึ้นมาในยก 2 ใส่เลยนะครับมวยซ้ายเนี่ยฮะจุนโตะนากาทานิ
失礼しました。左、この左が結構いい形で当たっています。左ストレート、長いストレートです。
ดาวรุ่งญี่ปุ่นคนใหม่นะครับนี่แชมป์3รุ่นแล้วนะครับ
そして右をローしてきました。サウスポースタイル中谷潤人。
ครั้งนี้เป็นการชิงแชมป์ของอุ้ยนะ 115 ปอนด์นะของโอ้นี่นะหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายนะครับโอ้ยโดนไปแล้วนะโมโนลี่โดนเข้าไปแล้วถึงกับสุดนะครับ
中谷選手の特徴としてこうやって手が2発目、右アッパーでしょう。
กรรมการต้องเข้าไปนับเลย
当たってダウンです。
ชิงแชมป์ว่างกันนะครับนี่
立ち上がりました。
รุ่นจูเนียร์แบนตัมหรือว่าซูเปอร์ฟลายเวทนั่นแหละของ
村さんどうでしょう、今のアッパーカット。
いや、
WBO ด้วยนะครับนี่ทากาทานิ
マロニーからしたら何も油断してたわけじゃないんですからね。
เดินเข้าหาเลยนะสูงยาวเขาดีนะครับพิกัด
このアッパーカットも得意なパンチの一つです。
115 ปอนด์ในตอนนั้น
今度このアッパーカット
เป็นรุ่นที่2ของเขานะครับนี่งัดอัปเปอร์คัตซ้ายไปอัปเปอร์คัตขวาขวาซ้ายซ้ายนะ
詰めてきますマロニー。一心乱中に入ってこようとするんですが、それをうまいこと長い腕を折りたたんでアッパーカット打ちます中谷潤人。
ถือว่าสูงยาวเขาดีนะครับสัดส่วนนี่
あの距離でね、アッパー打たれてね。
ในพิกัดนี้ 173 74เซนติเมตรเนี่ยโอ้ถือว่า
アッパー、右アッパーカット、こすりました。今度左ストレートカウンターです。
สูงยาวดีจริงเนี่ยหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายของทากาทานิของจุนโตะนะครับ
後ろ用に当たります。マロニーもしかしいいパンチは先ほどダウンはもらいましたけれども、
ยังไม่เคยแพ้ใครนะ
よく頑張って、間詰めてこようとしています。
30 ไฟต์นี่ยังไม่เคยแพ้หรือเสมอใครเลยนะครับ
距離を潰しています。カットしましたね、マロニー。
จุนโตะ ทากาทานิ
今度は中谷がちょっと下がります。
นากาทานินี่แหละนะจำชื่อนี้ไว้นะครับท่านผู้ชม
カウンターはカウンター、左、もう一回左に行きます。
นี่นะหมัดซ้าย ฮุกซ้ายหมัดงัดอัปเปอร์คัตซ้ายงัดอัปเปอร์คัตขวานี่
第2 下おっと相打ちになりました。
ถือว่าสวยงามนะ ทรงมวยก็ดูดีนะ
マロニーもグイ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 行きます。
โมโนลี่ก็เดินเข้าหาเลยนะครับโอ้ต่อยในถิ่นด้วยนี่กลัวอะไร
だから中谷の方がね、
แอนดรูโมโนลี่นะครับ
インサイドからいいアングルで打ってますね。
はい。
เป็นการชิงแชมป์ในพิกัด115 ปอนด์ของ WBO นะรุ่นที่ 2 ของ
まあ頭気をつけろということなんですが、スタイルスタイルからこれはどうしようもないかもしれませんが、ボディブロ
จุนโตะ นะครับปัจจุบันก็เป็นแชมป์ทางฝากฝั่งของ WBC ในรุ่น
ー。中谷選手が積極的に長い
118 ปอนด์
ストレートを打つかと思えば、逆に下がりながらもボディへのアッパーカット、
นะ 118 ปอนด์ก็คือแบนตัมเวทนะครับ
多彩なパンチを
ปัจจุบันก็ยังเป็นแชมป์อยู่
いつものように見せています。
เคยต่อยนัก Muaythai เหมือนกันนะเพชร
先ほどの試合前のお話もありましたけども、小柄ですけれども、
สอจิตพัฒนานั่นแหละ
ジョーさん、
อุ้ยเนี่ยนะหมัดจุนโตะนะครับนี่
マロニーは前に出る力あるんですね、やっぱりね。
ถือว่าออกได้เนียนนะหมัดซ้าย
だからね、ボクサーファイターですよね。
เนี่ยก็ แย่ขวายิกยิกยิกแล้วก็
打ち合うこともできますよね。
งัดอัปเปอร์คัตนี่นะอัปเปอร์คัตซ้ายดักเลยนะครับนี่แล้วก็แทกแคบขวาไปโมโลนี่ก็ตุยลำตัวไปทีนึงโมโลนี่สวนเลยนะ
で、最終本当にね、ハートが強い。
ああ、その強さ、もう本当に気の強さ、
โมโลนี่ก็ไม่ได้หนีไม่ได้กลัวเลยนะครับ
その辺をこの試合の中で、体現しています、
นี่ดันก็หาใช้ศีรษะดันงัดสักนิดนึง
体感しています。表すことができています。
เนี่ยช่วงชกอาจจะสั้นกว่านะโมโลนี่นะจุนโตนี่ได้สูงยาวนี่นะออกซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายนี่นะงัดอัปเปอร์คัตซ้ายสวยๆ2หมัดไปอัปเปอร์คัตขวาอีก2หมัดนะ มวยก้มๆอย่างนี้นี่
ショートの左も返してきました。
หมัดอัปเปอร์คัตนี่ดักทางได้ดีเลยนะครับท่านผู้ชม
マロニー放ち。
นี่เอาดู
コース、今ストップで一瞬行ったのかと思いましたが、違うようです。
อันนี้ยกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะใส่กันมาจนถึงอย่างนี้
押し込んできますね。
นะครับ ได้ไปแล้ว
ちょっと距離を置きましたけど、アッパーカット。
1 นับนะครับจุนโตะเอาจุนโตะดันเข้าไปอีกโอ้ยบวกด้วยหมัดฮุกขวา
入れ替わりました。中谷、ボディ。これ相打ちになりました。打ち下ろします。
ซ้ายตรงซ้ายตรงซ้ายซ้ายแย่เข้าไปฮุกงัดอัปเปอร์คัตขวาทีหนึ่ง
ガードから行きます。今狙ってます。中谷。
โอ้โห โมโลนี่ปักหลักสู้เลย
左アッパーカット。
นะโมโลนี่ก็ไม่หนีนะไม่หนีนะสู้เหมือนกันนะครับโมโลนี่เอาโดนซ้ายของจุนโตะเข้าไป
お互いにここしんどいところですから勝負どころですね。移動しながらアッパーカット。
だから中谷選手ね、
จุนโตะเอียงเอียงนี่เอียงข้างอย่างนี้เหมือนจะออกหมัด
ディフェンス忘れないことですね。左打ったら右のガード、右打ったら左のガード。
ฮุกหมัดงัดอัปเปอร์คัตเนาะนี่ โมโลนี่ก็พยายามเดินบวกเลย
結構マロニーは小さなパンチなんですが、どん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 打ってきますからね。
นะ บวกเลยนะทำได้ดีขึ้นนะครับทำได้ดีขึ้น
このガードのないところにパンチが来るという可能性も十分考えられます。
นะ อันนี้ทำได้ดีขึ้นโมโลนี่เดินเบียดจุนโตะดักงัดอัปเปอร์คัตนะ
おお、いいパンチだ。一瞬頭部が動きました、マロニー。
โอ้ยโดนซ้ายของโมโลนี่ไปเหมือนกัน เนี่ยซ้ายนะซ้ายของจุนโตะนะครับ
ガードの上、頭をつけながら終始もう途中からもうずっとこの格好になっています。
ศีรษะชนกันอย่างนี้โอ้ยงัดซ้ายขวาของจุนโตะอีกทีซ้ายจุนโตะอีกทีโมโลนี่ก็สวนด้วยหมัดขวามา
ボディ、それからアッパーカット、顎への
นี่ล็อกแขนไว้ล็อกแขนไว้งัดไว้งัดไว้เอา
パンチ、この辺のパンチの応酬になっているこの両選手。
นี่เจอกันอย่างนี้นะครับเจอกันอย่างนี้เลยมวยชิงแชมป์ว่างในพิกัด
一回入ります。
115 ปอนด์ของ WBO หรือว่าองค์กรมวยโลกนะครับท่านผู้ชม
近距離になったらその近い距離、至近距離での打ち合いがずっと続いてしまう、離れたいんだけど離れられないっていうケースは多いんですけども、今中谷選手は離れています。
เอาจุนโตะเดินกระแทก ยังดักจังหวะอยู่
試合がちょっと流れが悪いなと思ったら、こういうふうにボクシングを組み立てれるっていうのはまた中谷選手。
นะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะจุนโตะนากาตานิเนี่ยนะครับนี่นะทิ้งซ้ายซ้ายซ้ายยาวๆโอ้ยโดนนะโมโลนี่โดน
左ストレート。はい。あ、長い、やっぱり長い方がいいのかもしれませんね。今日に限ってはそんな気がしますね。
เนี่ยโดนซ้ายอีกนะครับ ช่วงชกสวยงามนะยืนมวยสวยด้วยนะจุนโตะนะครับนี่นะซ้ายออกซ้ายออกขวาเลย
いやー、マロニーもいいパンチを打ってきます。アッパーカット2つ。
นะเดินก็หาซ้ายวิ่งงัดอัปเปอร์คัตขวา2หมัดอย่างนี้สวยๆนะครับ
右のアッパーカット、スイングのような感じで打ち込んできます。
นี่อัปเปอร์คัตหมัดฮุกหมัดซ้ายตรงถือว่า
たまにある尻
ออกได้สวยงามโอ้ยดักหมัดบวกบัดนี้โมโลดี้โดนเข้าไป นะ สึกเหมือนกัน
長い距離を保ちながら、たまに短い距離のアッパーカットがあるから、多分効果があるんでしょうからね。
นะสึกเหมือนกันเอายังเดินเข้าอีกโมโลนี่ นะเสียไปหนึ่งนับแล้วคะแนนนี่ไม่ต้องห่วงเลยจุนโตะนี่นำโด่งนำริ้วเลยแหละนะครับ
そうですね。だから週はやっぱり長いところに入れて、で
เอา
くっついてもでき
จุนโตะกระแทกไปนะครับปี2566นะครับมวยคู่นี้เจอกัน นะ เป็นแชมป์รุ่นที่2ของจุนโตะที่ได้ขึ้นชิงโอ้ยโดนโอ้ยโดนหมัด นะนี่หมัดอย่างนี้นะครับจุนโตะนี่โอ้ยหมัดมาออกซ้ายตรงซ้ายตรงแล้วก็ฮุกด้วยขวดขวา เนี่ยงัดอัปเปอร์คัตด้วยหมัดขวาอีกทีนึง นี่หมัดอัปเปอร์คัตนี่หลากหลายนะ ซ้ายตรงอัปเปอร์คัตหมัดฮุกหมัดงัดเนี่ยโอ้ยครบเครื่อง นี่นะกลมๆเข้ามาเนี่ยงัดด้วยอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตขึ้นอัปเปอร์คัตตุ้ยเริ่มนวดตัดลำตัวนี่สวนเลยสวนสู้เลยนะครับสวนสู้เลยเอ้า
気をつけた方がいいですね。
โอ้ยเอียงละเอียงแล้วเอาเอียงข้างใส่เอ้าเปิดการขวาอีกแล้ว จุนโตะ จุนโตะเอาไง โอ้ยโมโลนี่ ทำอะไรไม่ถูกเลยนะออกมาเนี่ยจุนโตะก็ ยังทนได้ นะยังทนน้ำหนักหมัดของโมโลนี่ได้ โอ้ดันเลยนะตอนนี้ ยกที่เท่าไหร่ยกที่9แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เอา นี่โอ้ยโดนสายของจุนโตะโดนสายของจุนโตะอีกแล้วโมโลนี่ โมโลนี่โดนไหมโดนโอ้ยเนี่ยสายสั้นๆนะงัดอัปเปอร์คัตสั้นๆนี่มวยมุดมุดเข้ามานี่ นะมุดมุดเข้ามางุดงุดเข้ามานี่โดนงัดอัปเปอร์คัตนี่อยู่เหมือนกันนะนี่ นะครับนี่กระแทกยับถ้าโอ้ยออกชุดนี้สวยๆนะ3 4 5หมัดเลยนะครับจุนโตะนี่ทิ้งซ้ายแล้วก็ออกกระแทกยับขวากระแทกยับซ้ายไปอุ้ยหมัดฮุกขวาไป โอ้ออกหมัดได้หลากหลายจริงนะครับน่าจับตามองทีเดียวสำหรับ จุนโตะ นะครับนี่แชมป์ แบนตัมเวท WBC นะครับปัจจุบัน เนี่ย จุนโตะยัง โอ้เป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะครับมีรุกมีรับ
疲れたんですかね。
ไปต่อยที่แผ่นดินอเมริกานะครับไฟนี้ ชิงแชมป์ว่าง ในพิกัด จูเนียร์แบนตัมเวทหรือว่าซูเปอร์ฟลายเวทขององค์กรมวยโลก WBO นะครับ เมื่อพฤษภาคมปี 2566 นี่แหละนี่จุนโตะเอาจุนโตะ จุนโตะ ทากาทานินี่เอางัดอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวากระแทกยับซ้ายโอ้ยออกกัดกอกกัดขวาทีซ้ายทีนะ นี่นะหมัดซ้ายเนียนเนียนนะฮะ
セカンドウィンド
ซ้ายเนียนเนียนซ้ายเนียนเนียนเอาวืดวาดไป โมโลนี่ก็สวนเหมือนกันสวนสู้เหมือนกันสวนสู้เหมือนกันสวนโอ้ยโดนตบไปหมัดหนึ่งโอ้ยผวาเอาไปจุนโตะ ดิ่งเข้าหาเลยนะ เห็นอากาศแล้วดิ่งเข้าหาเลยนี่ครับโมโลนี่ โอ้ยเนี่ยบวกเลยนะบวกเลย เนี่ยแฟนๆนี่เชียร์กันมันเลย นะครับ
ちょっと出なくなりまし
เอา จุนโตะ ออกมาตั้งรับแล้วก็สวนด้วยหมัดซ้ายกระแทกแยบแย่ขวาไปยิกๆแล้วก็โมโลนี่ก็ฮุกด้วยหมัดซ้ายเหมือนกัน นะฮุกซ้ายฮุกขวาเหมือนกันฮุกซ้ายโอ้จุนโตะเอาคืน โมโลนี่บวกขวาเลยบวกขวาบวกซ้ายเลยเอาฮุกซ้ายโอ้ยโดนซ้ายของโดนขวาจุนโตะเหมือนกัน นี่จุนโตะก็โดนนะ จุนโตะก็โดนของโมโลนี่เหมือนกันนะครับดูโมโลนี่เอาโดนซ้ายอีก โดนซ้ายของจุนโตะโอ้ยหมดยกไปเอาขึ้นมา ยกเท่าไหร่นี่ยก11นะครับท่านผู้ชมนี่ แอนดรูโมโลนี่เดินเข้าหาแล้วนะครับจุนโตะนากาทานิก็โอ้ยโดนหมัดดักหมัดนี้ถึงกับหงายเงือบ นะ นี่นะโดนซ้าย2หมัดนะครับโอ้หมัดซ้ายนี่ออกเนียนจริง รายนี้นะครับ น่าจับตามอง นะ นักมวยญี่ปุ่นอันนี้ไปไกลมากเลยนะครับโอ้ยเนี่ยทิ้งซ้ายไปทิ้งซ้ายไป
見せといて、それで下からのパンチ。
นะ ทิ้งซ้ายโอ้โห หงายท้อง หงายท้องโอ้ยโดนซ้ายเต็มหน้าผาก <laughs> หงายท้องกรรมการนับเลยนะครับยก11นี่แอนดรูโมโลนี่นะครับ ยังไหวยังไหวอ้าวกรรมการเรียกมาเข้ามาต่อเลย จุนโตะทิ้งซ้ายไปทิ้งซ้ายตรงไปซ้ายเน้นๆเอา งัดอัปเปอร์คัตขวาไปทีนึงเอาซ้ายไหม ซ้ายนี่ซ้ายเน้นๆนี่นะแกจะแม่ เท้านี่ footwork นี่ดีนะซ้ายอีกนะหาจังหวะการออกหมัดได้ดีหาจังหวะการออกหมัดได้ดีจุนโตะนะครับนี่ อยู่ในช่วง แกจะหาจังหวะในการออกหมัดได้ดีเลยนะเอาออกซ้ายยาวๆไป
まだ1分あります。
นี่โมโลนี่ก็โยกก็หานะแต่ทำอะไรไม่ได้โดนซ้ายอีกเอา กระเด้งกระดอนออกไป โดนซ้ายอีกซ้ายอีกนะโดนซ้ายโดนขวาเอากดลงไป เอากรรมการเช็ดนวม เช็ดนวมเข้าไปสู้ต่อจุนโตะเบียดเข้าหาเลยเบียดเข้าหาทิ้งซ้ายงัดอัปเปอร์คัตขวาที โมโลนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยได้แต่ปิดป้องเลยตอนนี้นะ ต้องออกหมัดสู้นะกรรมการเดี๋ยวกรรมการจับนะถ้าไม่สู้นี่นะโดนขวากระแทกไปโดนขวากระแทกไป 2-3 หมัดแล้วงัดอัปเปอร์คัตซ้ายที นี่แกก็ เดินเข้าชิดแกกอดเลยนะโมโลนี่ ไม่กอดได้ไงโดนเหวี่ยงหลบไปทางไหนก็หนีหมัดซ้ายไม่พ้น <laughs> ซ้ายออกอีกแล้วซ้ายอีกแล้วนะ นี่น่าจับตามองนะครับนักมวยญี่ปุ่นรายนี้นะครับจุนโตะทากาทานิเอาอุ้ยบวกด้วยขวาของแอนดรู โมโลนี่นะแอนดรูโมโลนี่ก็บวกขวาไปทีนึงนะครับนี่ตุยลำตัวเนี่ยแต่รู้สึกว่าน้ำหนักหมัดจะหายไปเยอะเลย ก็โดนไปสักขนาดนั้นเนาะ เอาอีกไหมจุนโตะโอ้ยวืดไป นะนี่ดูจังหวะภาพช้าที่โดนนะโดนลงยังไง
確かにアッパーカットも素晴らしい力を持っていますが、これやっぱり、
ปังโอ้ยเต็มปลายคางเลย
うわ、ここまで伸びるかという感じ。
<laughs> เด้งกลับมารับหมัดพอดีเลยหงายท้อง
1 分10秒。
นะครับเอายก 12ยกสุดท้ายนะครับ
1分10秒切りました。残り時間。
นี่ยกสุดท้ายนะแอนดรูโมโลนี่เดินเบียดก็หาเลย
今のね、右手を下げて、それで左肩を
นะตอนนี้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
軸にして、遠心力使ってフルパワーで打ってるんですよね。
ทางด้านจุนโตก็ ยังหาจังหวะออกหมัดสวยๆอยู่นะนี่แกจะไม่อยู่ระยะประชิดนะ
あれアタックがこう強いパンチになったんですよね。
จุนโตมันจะเล่นวงนอกนะเพราะช่วงชกที่ยาวกว่านี่นะเล่นจังหวะวงนอก ออกซ้ายยาวๆนะซ้ายยาวโอ้ยบวกซ้ายอีกแล้วนะครับซ้ายจุนโตโอ้ย
でも吹っ飛ぶでしょう。
โมโลนี่เดินเข้าหาเลยนะเดินเข้าหาจุนโตก็แย่ขวาไป
距離を取っています。
แย่ขวาทิ้งซ้ายงัดอัปเปอร์คัตขวานี่นะโอ้ยออกหมัดแยบนี่ออกได้รวดเร็วนี่นะงัดอัปเปอร์คัตซ้ายทีอัปเปอร์คัตขวาที
そしてこの近い距離
นะโยกหลบไปโอ้ยต่อยด้วยความมั่นใจเลยตอนนี้
30秒切っています。
นะจุนโตนี่ต่อยด้วยความมั่นใจเลยเอาขวาโอ้ยหมัดนี้หมัดซ้ายนะครับ
そして試合終了。
กรรมการโบกมือเลยนะโบกมือเลยดูจังหวะภาพช้านะครับท่านผู้ชมนี่ โดนยังไงปังโอ้ย เต็มเต็มนะเป็นว่าไฟนี้นะครับจุนโตะตะกังนี้ก็คว้าแชมป์
中谷選手の表情も見てましたが、
จูเนียร์ ซูเปอร์ฟลายเวทของ WBO ไปครองเป็นรุ่นที่2นะครับชิงว่างกับแอนดรูโมโลนี่นี่แหละชอบกดไลค์กดถูกใจกดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยกันแล้วกันนะครับ